ในอดีตกาลมีตำนานเล่าขานถึงอาณาจักรเทกรวมเอเทเรียแหล่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากหินเวทห้าสีที่รักษาสมดุลระหว่างโลกกับฟากฟ้าข้าชื่ออสูราลูกชายของผู้พิทักษ์ท้องฟ้าข้าเติบโตมาท่ามกลางเวทมนต์กับความฝันหนึ่งเดียว แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเนบูลาจอมเวทแห่งความมืดปรากฏตัวและชิงเอาหินเวททั้งหมดไป เขาทำลายวิหารเขาทำลายบ้านข้าเขาพรากครอบครัวของข้าไปหมดแล้วในคืนที่มืดมิดที่สุดข้าได้ยินเสียงของสายฟ้ามันไม่ได้ทำร้ายข้า มันตอบรับข้าข้าเอื้อมมือออกไปข้าสาบานต่อท้องฟ้าว่าจะนำหินเวทกลับคืนและล้างแค้นให้กับทุกสิ่งที่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านข้าจึงเปิดผนึกเวทโบราณเรียกเหล่าวิญญาณแห่งท้องฟ้าให้กลับมา มังกรแห่งสายฟ้านกฟีนิกซ์แห่งไฟเวทและหมาป่าแห่งพายุพวกเขาเลือกข้าข้าคือผู้สืบทอดพลังแท้จริงของเอเทเรีย และในวันนี้ข้าจะหยุดเจ้าเนบูลาไม่ใช่เพราะความแค้นแต่เพื่อความยุติธรรมบนบัลลังก์แห่งความมืดเนบูลารวบรวมพลังจากหินเวททั้งห้าเขาคือฝันร้ายที่กลืนกินทุกความหวังการต่อสู้ระหว่างแสงและเงามืดเริ่มต้นขึ้นแม้บาดเจ็บอาซูร่าก็ไม่ยอมถอยเพราะนี่คือศึกของทุกชีวิตที่สูญเสีย อาซูร่ายืนขึ้นเปล่งแสงแห่งสายเลือดผู้สืบทอดเขาเรียกหินเวทกลับคืนพลังแห่งฟากฟ้าตอบรับเสียงเรียกบริสุทธิ์นั้นเนบูลาถูกผนึกความมืดจางหายอาซูร่ากลายเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้าคนใหม่ตำนานของเขาจะถูกเล่าขานไปชั่วนิรันดร์